นี่แป้งเธอทำอะไรเนี่ย
เมื่อก่อนแกเคยทำอะไรกับฉันไว้ ตอนนี้ฉันจะทำให้เหมือนกับที่แกเคยทำกับฉัน
เธอไม่อยากให้ฉันรังแกเด็กนั่นใช่ปะเดี๋ยวฉันรังแกเธอเองแล้วกัน ถ่ายคลิปไว้ดูสิสนุกมากอะแม่คนใจดีแม่คนใจบุญถ่ายคลิปไว้เธอ ดูสิเราดูหน้าดูสิดูสิ ฉันไม่ใช่คนที่แกจะมารังแกง่ายหรอกนะ
ฉันก็ไม่ใช่แป้งคนเดิม แกคิดว่าแกจะชนะฉันได้เหรอ ฉันมีวิธีใหม่ ที่จะจัดการกับแก
ก็ได้ งั้นมาลองดู นี่แป้งเธอตบหน้าฉันทำไมเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นอ่ะ
นี่เธอเสแสร้งอ่ะ ก็เห็นอยู่ว่าเธอตบตัวเองอ่ะป๊อก
นี่แป้งเธอรังแกฉันไม่พอเหรอ ตอนเรียนเธอก็รังแกฉันมาที่ทำงานอีกเธอยังรังแกฉันอีกอ่ะ เธอยังไม่ยกโทษให้ฉันอีกเหรอ
ดูสิแป้ง ทำไมแกถึงร้ายขนาดเนี้ยแกรังแกป๊อปตั้งแต่สมัยเรียนเลยเหรอ
นี่เธอ ทำไมเธอถึงเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เธอได้มาเสแสร้งได้เก่งจริงๆนะป๊อก
เออใช่ ฉันคงพูดไร้สาระไปเองแหละ
ไม่เป็นไรนะป๊อป ถ้าฉันยังอยู่ที่เนี่ย ไม่มีใครมารังแกเธอได้หรอก
เสียงดังอะไรกัน
ผู้จัดการคะ ป๊อปก็บอกว่าฉันตบเขา ฉันไม่ได้ทำนะคะ
ผู้จัดการคะแป้งเป็นคนทำค่ะทุกคนเป็นพยานได้เลยอะเธออะรังแกฉันตั้งแต่ตอนเรียนอยู่แล้วอะทำไมกลัวฉันเปิดโปงได้ไงเธอคอยแต่ขู่ฉันอะแป้ง
เธอเนี่ยมันเก่งจริงๆนะป๊อปงั้นวันนี้ชื่อทำให้ชัดเจนอย่างที่เธอคิดมานี่เลย
ปล่อยเขา แป้ง ผมพักงานคุณสามวัน
นี่ผู้จัดการคะผู้จัดการไม่เชื่อฉันใช่ไหม
คุณต้องหาหลักฐานมาให้ผม ว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำ จะทำอะไร ต้องมีหลักฐานนะครับ
เป็นไง เมื่อก่อนฉันรังแกเธอ เธอบอกจะมีเวรกรรมตามสนอง แต่ตรงกันข้าม ฉันกลับมีชีวิตที่ดีมากขึ้น <laughs> คำว่าเวรกรรมอ่ะ มันเหมาะกับคนที่อ่อนแออย่างแกซะมากกว่า นี่เธอยังกล้าเสนอหน้ามาอีกเหรอ นี่ทางบริษัทเขาก็ไล่เธอออกแล้วนี่ เพื่อนร่วมงานอ่ะไม่มีใครชอบเธอสักคน ไปสิ ออกไป
เดี๋ยว คุณแป้ง คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ
ผู้จัดการคะ แป้งเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ การที่เขาโดนถูกไล่ออกก็สมควรแล้วนะคะ
ใช่ค่ะผู้จัดการ แป้งเขารังแกฉัน ทุกคนอ่ะเขาก็รู้นะคะผู้จัดการ
ถูกรังแก คุณป๊อป คนที่ถูกรังแกส่วนใหญ่ จะชอบอยู่กับคนหมู่มาก แล้วก็รังแกคนคนเดียว ที่เขาไม่มีทางสู้
ผู้จัดการคะ นี่ผู้จัดการกำลังลำเอียงนะคะ แป้งเขารังแกฉัน ทุกคนอ่ะเขาก็รู้ ไหนล่ะคะหลักฐาน ผู้จัดการเคยบอกว่าต้องการหลักฐานไงคะ
คุณต้องการหลักฐานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณบอล ครับ เปิดคลิปให้เขาดูครับ
หืม มาถ่ายคลิปเอาไว้ อยากจะร้องเหรอ ร้องออกมาสิ ร้อง ฉันบอกให้ร้องไง
นี่พวกเธออย่ารังแกเขาได้ไหมอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนในมหาลัยเดียวกันนะ
อ๋อ เธอไม่อยากให้ฉันรังแกเด็กนั่นใช่ปะเดี๋ยวฉันรังแกเธอเองแล้วกัน ถ่ายคลิปไว้ ดูสิ สนุกมากอะแม่คนใจดี แม่คนใจบุญ ถ่ายคลิปไว้เธอ ดูสิเรา ดูหน้าดูสิ ดูสิ นี่คุณได้คลิปมาจากไหนคะ
ผมให้คุณบอลฝ่ายบุคคลของบริษัทเรา สืบค้นประวัติของคุณในโซเชียลมีเดียต่างๆ จนไปเจอคลิปของคุณ อ๋อ และไม่ใช่คลิปเดียวนะครับ มีอีกหลายคลิปเลย ที่คุณรังแกผู้อื่น และแบล็กเมลเพื่อนตัวเอง
ทิปถูกลบผู้จัดการ
<laughs> หลักฐานอยู่ไหนล่ะคะ ตอนนี้ก็แสดงว่าไม่มีหลักฐานสิคะ ฉันก็ไม่ผิดสิ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะผมเซฟเอาไว้ เรียบร้อยแล้ว แล้ว ผมได้ข่าวว่าคุณกำลังจะแต่งงาน ถ้าหากว่าผมส่งคลิปนี้ให้กับแฟนของคุณและแฟนของคุณเห็นเนี่ย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาอยากจะแต่งงานกับคุณหรือเปล่า แล้ว ผมก็จะส่งคลิปพวกนี้เนี่ยให้กับบริษัทอื่นๆ ให้คุณติดแบล็คลิสต์ และ ผมก็จะส่งคลิปนี้ให้กับครอบครัวของคุณ ผมก็จะได้อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมองคุณเป็นคนยังไง
ไม่นะคะ ผู้จัดการคะ ฉันผิดไปแล้ว ยกโทษให้ฉันนะคะ ยกโทษให้ฉันนะคะ ผู้จัดการ คุณอย่าทำร้ายชีวิตฉันเลยนะคะ
มันสายเกินไปแล้วล่ะครับคุณป๊อป คุณมีความสุข บนความทุกข์ของคนอื่น ผมไล่คุณออก ต่อแต่นี้ไปคุณไม่ต้องมาเหยียบที่บริษัทผมอีก และผม จะประกาศให้ทราบนะครับ ว่ารองผู้จัดการคนใหม่ คือคุณแป้ง
ฉันว่าแล้วว่าคุณคงไม่มีทางทำเรื่องเลวๆอย่างนั้นได้หรอกค่ะ ใช่ไหมคะรองผู้จัดการ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันเข้าใจผิดยกโทษให้ฉันได้ไหมคะ
นี่คุณ เยนี่ตัวร้าย
ใช่ค่ะ ฉันดูคนผิดจริงๆ เลว
ของเขาไม่ใช่ผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านรองผู้จัดการคนใหม่
ขอบคุณค่ะ